คุณมิ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอปิดเสียงก่อน โทรมา โอเคคุณน้อง สวัสดีครับคุณน้องแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาเช็คชื่อกันเร็วนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันสักเล็กน้อยเนอะเพื่อรอเพื่อนนะรอเพื่อนคนที่ยังเข้ามาไม่ทันนะครับ นะอ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเข้า
โอเค
Student Care อ่ะ โอเคอ่ะพร้อมแล้ว
สัญญาณไม่ค่อยดีเลยครับ
ของใครเอ่ยของเราเหรอน้อง
ได้ครับ
เสียงมันหายเหรอหรือว่าไงเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคตอนนี้เป็นไงบ้างคุณหน่อง ดีขึ้นไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับน่าจะดีขึ้นแล้ว เห็นแล้วไหมครับโอเคไหมครับ
โอเค ลูกนะคนแรก
ผมปรับ
โอเคคุณหน่องนะ
โอเค
คนแรกเลยคนแรกนะคะ กันตพัฒน์พิเชียรโสพลมาไหมจ๊ะกันตพัฒน์ลูก กิตติคุณนาชวี กิตติคุณยานโสพนานันท์ คุณานนท์ไพวิโรจน์
กิติพลพิเชนโสพลมาแล้ว
จิรัตน์ โอเค กิต
รัตมาครับ
โอเคจิรัตน์มานะคะจิรายุลูก
มาครับ
โอเคชีวาวิทย์ครับ โอเคลูกนะคะ
ชีววิทย์มาครับ
ณัฐพล ทวีศักดิ์ ธันวา ทวีศักดิ์ยกมือแล้วเนาะธันวาลูก ธีรสิทธิ์
ครูครับครูครับธันวามาครับ
โอเค พิสิทธิ์ลูกธีรสิทธิ์พิสิทธิ์มาไหมจ๊ะสองคนนี้ พีรวิทย์ พีรวิทย์ ยศวลิตลูก
มาครับมาครับ เออพี่
โอเค
วิทย์มาครับ
ลูก ราชานนท์ รัตนชัย ศิริศักดิ์ ศิลป์
มาครับ
โอเคลูกสุภลักษณ์มหาเทียน สุภวิทย์ฐานวิเศษ โอเค ฐานวิเศษมาไหมลูก
มาครับ
โอเคครับอโนไทย อโนไทย
ครับ
โอเค เอกวินลูก กัญญาพัก
มาค่ะมาค่ะ
ใกล้รุ่งค่ะ เอกวินมาแล้วเนาะ
มาค่ะ
โอเคเขมิกาค่ะ ไหนมีใครเป็นเพื่อนกับเขมิกาบ้างไหมลูกในห้องเรามีป้ามีใครคุยกับเขมิกาอยู่ไหม ไม่ค่อยเห็นเขมิกาเข้าเรียนเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ชัชธิดาลูก
มาค่ะ
โอเคค่ะชมพูนุช
มาค่ะ
โอเคค่ะธนัญญา ธนัญญาลูก ทีจุธา
วันนี้หายนะเนี่ย
มาค่ะ
โอเคค่ะอนิสลาลูก โอเค
วันนี้สลามาครับกินข้าวอยู่แน่เลย
พร พัชราพรมาไหมคะ รัตนาพรลูก
มา
โอเควลัยพันธ์ค่ะ
มาค่ะ
ศิลปภา
มาค่ะ
สุนทราลูก สุพรรษา สุพรรษามาไหมคะเศรษฐวุฒิลูก คนสุดท้ายกันนภัทรท่อนทองมาไหมจ๊ะ
มาครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวครูทวนให้อีกรอบนึงเนาะสำหรับคนที่เผื่อมาแล้วนะฮะเดี๋ยวตกหล่นเนาะ กิตติคุณนาคชวี กิตติคุณยานโสภนานันท์ คุณานนท์ณภัทร
กิติคุณนาคชวีมาแล้วครับ
โอเคครู
ไหนเนาะ กิติคุณนาคชวี กิติคุณ อะไรพิเชียนโสพลมาแล้วครับกันตพัฒน์พิเชียนโสพล
โอเคครับ เนาะต่อไปลูกธีรสิทธิ์ พิสิทธิ์ รัชานนท์
ธันวามาแล้วครับธันวามาแล้ว
โอเคครู
ธนัญญา
รัตนชัย
ครับ
อะไรนะครู
ธนัญญามาแล้ว
อะไรนะ
ธนัญญาเถื่อนกลางครับ
อ๋อโอเค
สุพรรษามาแล้วครับสุพรรษา
โอเคสุพรรษามาแล้วเนาะ นะครับโอเคในระหว่างนี้เนอะเดี๋ยวเราก็รอนะเราก็รอเพื่อนไปด้วยเนาะเดี๋ยวครูจะบอกเรื่องราวต่างๆไปด้วยนะครับนะในเรื่องแรกที่วันนี้นะฮะเราจะมาย้ำเตือนกันนะลูกนะทุกครั้งเลยใช่ป่ะก็คือในเรื่องของ ไหนใครเดาถูกนะเดาไว้ในใจนะ ใครเดาถูกนะวันนี้เนาะนะเดี๋ยวครูจะให้ของรางวัลนะฮะ เรื่องแรกคือเรื่องงานนะฮะ <laughs> งานค้างงานเก็บต่างๆแล้วงานที่เราสะสมเอาไว้เพื่อแลกแต้มบุญนะลูกนะ ตอนนี้หนูพยายามอย่าเก็บไว้เยอะนะฮะพยายามอย่าเก็บเยอะ
รัตนชัยมาแล้วครับ
โอเคครับ นะอย่าเก็บไว้เยอะนะลูกนะ เดี๋ยวปลายภาคนะเดี๋ยวบุญจะหมดก่อนนะลูกนะคราวนี้ให้นักเรียนนะลูกตามงานซะนะฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูขอแจ้งก่อนวันพรุ่งนี้เป็นวัน
ศุกร์
ศุกร์นะแต่จริงๆแล้วมันคือวันหยุดนะลูกมันคือวันหยุดนะคุณอ๋องรู้หรือเปล่าว่าพรุ่งนี้คือวันหยุด
รู้ครับรู้ครับรู้
เป็นวันมหิดลนะลูกนะทางครม.เนาะรัฐบาลก็ประกาศมาให้เป็นวันหยุดนะดังนั้นเนี่ย ในวันศุกร์นักเรียนก็จะไม่ได้เจอกับคุณครูเขานะ นะแต่นักเรียนก็รอดูว่าคุณครูเขาจะแจ้งอะไรหรือเปล่านะในของวันศุกร์ อย่างในของครูอย่างเงี้ยหนูไม่ต้องเข้าเรียนนะคะลูกนะ แล้วแต่ขอให้เอาเวลาตรงเนี้ยไปทำงานค้างนะลูกนะไปจัดการงานค้างให้เรียบร้อยเนาะในวันหยุดนะฮะก็แบ่งเวลาเที่ยวนะฮะแล้วก็เวลาเคลียร์งานด้วย นะครับ อีกเรื่องนึงเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคุณน้องแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตก่อน แชร์หน้าจอ
ของผม ในคอมมัน เน็ตมันหลุดนะครับผมไม่ได้แชร์
อ๋อ โอเคงั้นเราแชร์ นักเรียนลูกใครเห็นครูบ้างนะฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค นะลูก
แต่วิดีโอมันก็บันทึกปกตินะครับ
ใน ของ ในเรื่องของการรับวัคซีนนะในเรื่องของการรับวัคซีนเนาะนักเรียนเกือบทุกคนเลยค่ะครูให้ดูก่อนนะฮะทุกคนเลยขอรับวัคซีนนะฮะลูกแต่จะมีบางคนไม่ประสงค์ ฉีด นะในที่นี้อย่างที่ครูว่าเนอะก็คือใครจะฉีดไม่ฉีดก็ขอให้มาลงทะเบียนไว้ก่อนลงในที่นี้ก็คือจะมาบอกว่ารับหรือไม่รับส่วนคนที่รับนะฮะคนที่รับนะลูกหนูจะต้องส่งใบยินยอม ในการฉีดวัคซีนที่ครูส่งเข้าไปให้เป็นไฟล์ PDF นะฮะให้นักเรียนเนี่ยปริ้นออกมานะลูกให้หนูปริ้นออกมาแต่เดี๋ยวก่อนเอาคนที่ปริ้นได้ก่อนเนาะ คนที่ บ้านสะดวกปริ้นนะฮะหนูก็ปริ้นออกมาลูกแล้วหนูก็กรอกรายละเอียดข้อมูลนะฮะจากนั้นหนูก็ถ่ายรูปนะเอามาส่งให้ครูในแชทไลน์ นะคะนะลูกเนาะโอเคไหมนะมีหลายๆคนนะส่งมาแล้วดูจากช่องด้านหลังนะลูก ช่องด้านหลังช่องที่3นะคนที่เป็นตัวสีน้ำเงินอยู่แปลว่ายังไม่ส่ง แต่คนที่ติ๊กหมดแล้วแปลว่าหนูจัดการเรียบร้อยแล้ว ใบที่ตรงนี้เนี่ยให้หนูทำไมลูก ให้หนูเก็บเอาไว้เพื่อที่จะเอามายื่นในวันฉีดนะเอามายื่นในวันฉีดแต่ถ้าใคร ไม่สะดวกฟังให้ดีนะใครไม่สะดวกตอนนี้อาจจะแบบอยู่ต่างจังหวัดไม่มีร้านปริ้นเลย หรือว่าอยู่ที่บ้านตอนนี้ออกไม่ได้อาจจะกักตัวหรืออะไรก็ตามนะคะนักเรียนลูกให้หนูทำวิธีดังนี้นะบอกผู้ปกครองนะแจ้งผู้ปกครองนะลูกก็คือ ให้ผู้ปกครองเนี่ยพิมพ์เข้ามาในช่องแชทไลน์กลุ่มนะลูก โดยพิมพ์ชื่อของหนูเองชื่อนักเรียน สมมติครูยกตัวอย่างเช่นเด็กชายสหวัฒน์แก้วประทับศรีหนูก็เขียนเลย ยินยอมข้อตกลงในการฉีดวัคซีน ตามนี้นะนักเรียนได้ยินไหมลูก นะถ้าใครที่ไม่สะดวกในการไปปริ้น นะก็ให้พิมพ์ตามนี้ โดยใส่ชื่อนามสกุลของตัวนักเรียนเอง นะให้ผู้ปกครองพิมพ์มานะลูก แล้วก็พิมพ์ต่อว่ายินยอม ยินยอมนะฮะยินยอมในการฉีดวัคซีน ตรงนี้นะลูกเมื่อกี้มีพิสิทธิ์ปรุงบางกะดีมาเนาะ
พิสิทธิ์ แล้วก็
โอเค
พี่เคียนโสพลด้วยครับ
โอเคครับ
ใครเนาะ ใครเมื่อกี้
กิติคุณยานโสภนานันท์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเคนะครับตรงนี้ลูกมีใครสงสัยไหมเอ่ยเดี๋ยวครูเปิดให้ดูใครยังไม่ได้ส่งบ้างนะ มีกิติคุณนาชวีนะลูกนะชีวาวิทย์ณภัทรณัฐพล ยศวริศรัชชานนท์รัตนาชัยศิริศักดิ์ สุภลักษณ์มหาเทียน รัตนาพรวลัยพันธ์ ศิลปภา สุพรรษา นะลูก อย่าลืมนะใครที่ไม่สะดวกในการออกไปปริ้นออกมาให้นักเรียนทำตามที่ครูบอกก็คือให้ผู้ปกครองพิมพ์ชื่อนามสกุล แล้วก็เขียนว่ายินยอมในการ รับวัคซีน ตรงนี้เนาะนะครับเดี๋ยวครูจะแคปภาพตรงนี้เอาไว้ก่อนให้ได้นะครับส่วนตัวเอกสารเนาะนะครับก็ครูก็ได้ยินมาว่าทางโรงเรียนเนี่ย ถ้ามีการฉีดในช่วงตรงนั้นเนี่ย นะถ้าเป็นการฉีดที่โรงเรียนทางโรงเรียนเนี่ยอาจจะบริการเอกสารที่เหลือ แปลว่าตรงช่องตรงเนี้ย อาจจะมีเอกสารให้แล้วหนูก็ไปนั่งกรอกหน้างานแต่ถ้ามันไม่มีสมมติต้องไปฉีดที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุ นักเรียนก็อาจจะต้องหา นะคะลูกหาที่ปริ้นนะคะเพื่อที่เอาเอกสารอันเนี้ยไปยื่นเขามันจะสะดวกรวดเร็วกว่า นะโอเคไหมลูกตรงนี้มีใครสงสัยยกมือถามครูได้เลยลูก มีใครสงสัยในเรื่องของวัคซีนบ้าง เราจะได้ฉีดไฟเซอร์เนาะนะดังนั้นคนที่ฉีดเนี่ย คนที่ลงไว้ก่อนเนี่ยโอเคอยู่แล้วลูกนะแปลว่าในวันจริงหนูอาจจะเปลี่ยนใจไม่ฉีดก็ได้แล้วแต่นะฮะ แต่ลงไว้ก่อนเนาะเพื่อรักษาสิทธิ์เอาไว้นะลูกรักษาสิทธิ์ของตัวเราเอง ส่วนใครที่ไม่ได้ลง จำนงว่าประสงค์จะฉีดหนูก็ไม่ต้องส่งเอกสารนะลูกนะครูจะทำเป็นตัวสีเขียวเอาไว้ นะ ดังนั้นหนูก็ไม่ต้องส่งเอกสารนะสำหรับคนที่ไม่ลงประสงค์ฉีดวัคซีน นะครับ ไม่มีใครสงสัยอะไรเลยใช่ไหมลูก
เงียบเลย
หรือถ้ามีอะไรสงสัยก็มาสอบถามครูได้ส่วนตัวเนาะ นะครับหรือจะถามลงไปในกลุ่มใหญ่ก็ได้เพื่อนก็จะได้ยินด้วยหรือรับรู้ด้วยนะครับ เมื่อกี้เหมือนธันวาจะเปิดไมค์ธันวามีอะไรไหมลูก
ครูครับฉีดแล้วจะตายไหมครับ
ฉีดแล้วจะตายไหม นะฮะครูต้องบอกไว้ก่อนเลยนะว่าวัคซีน ไฟเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็น mRNA เนาะซึ่งทางทุกประเทศเนี่ยก็เพิ่งใช้เหมือนกัน นะทุกประเทศเนาะเพิ่งเอามาใช้ถูกไหมลูกเพราะว่าโควิดมันเพิ่งมีถูกไหม ดังนั้นเนี่ยมันจะแตกต่างจากซิกโนแวคนะฮะซิกโนแวคมันจะเป็นเชื้อตายถูกไหมแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เอา เขาเรียก RNA ของพวกไวรัสเนี่ยเอามาจำลองถูกไหมลูกมันเลยได้ชื่อว่าวัคซีน mRNA ถูกไหมคราวนี้เนี่ย ถามว่ามันจะตายไหมนะก็ขึ้นอยู่กับบุคคล ว่าบุคคลนั้นๆเนี่ยพอได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบอะไรกับร่างกายบ้าง มันเหมือนเป็นการฉีดสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยกระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นมา โอเคป่ะแต่ในธรรมชาติของเราเนี่ยภูมิคุ้มกันถามว่ามีไหมมีลูกแต่คราวนี้เนี่ยเชื้อตัวใหม่เนี่ยมันเพิ่งมาซึ่งเราไม่เคยรับเชื้อตัวนี้ พอเข้ามาปุ๊บมันจะเกิดอาการอย่างในช่วงแรกๆที่คนอื่นเป็นแล้วก็ล้มป่วยกันติดเชื้อในปอดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนั้นเนี่ยคือร่างกายเนี่ยพยายามต่อสู้แต่ถ้าคนที่เคยเป็นแล้วหายแล้วนะเป็นแล้วหายแล้วเนี่ยก็จะมีภูมิคุ้มกัน ในเรื่องตรงนั้นเนี่ยเยอะนะฮะส่วน คนที่เป็นแล้วหายแล้วนะผ่านไปประมาณ3 เดือนก็จะต้องบูสต์ขึ้นมาใหม่ บูสต์ภูมิคุ้มกันขึ้นมาใหม่เพราะว่าร่างกายของเรามันจะเริ่มลืมเลือน เข้าใจป่ะดังนั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกันที่ว่าเราต้องไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในทุกๆ6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คล้ายๆกันลูก แต่ถามว่าตอบไม่ได้เนอะว่าจะตายหรือไม่ตายนะอันนี้ครูก็ไม่แน่ใจแต่ครูก็ถามว่าครูลงชื่อฉีดไว้ไหมก็ลงนะครูก็ลงไว้เช่นกัน มันเกิด1ใน 200,000 คนหรือไงเนี่ยลูก โอเคมีอะไรจะถามอีกไหมลูก ไม่น่าจะมีแล้วเนาะโอเคมีใครที่ยังไม่ได้เช็คชื่ออีกไหมครับมีไหมลูก นะโอเคถ้าไม่มีเนาะอย่าลืมนะว่าวันพรุ่งนี้เราเป็นวันหยุด
หยุดครับ
เอาเวลาเนาะ3 วันไปจัดการเคลียร์งานให้เรียบร้อยอาทิตย์หน้าเราจะเรียนกันอีก อาทิตย์เดียวแล้วก็จะเริ่มสอบปลายภาคกันแล้วขอให้นักเรียนโชคดีนะรักษาสุขภาพร่างกายด้วยนะครับเดี๋ยววันอังคารหน้าเรามามีเจอกันอีกเนาะเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ
ใช่แล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye ทุกคนเลยสวัสดีครับคุณหน่องแล้วก็ bye bye นักเรียนทุกคนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีลูก
สวัสดีครับ
โอเค ไปเร็วมากเลย โอ้โหแป๊บเดียวเองหายหมดแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ